สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรับชมช่องห้า PKแนวคนบ้านนอกครับ สวัสดีวันจันทร์ครับเสาร์วันจันทร์ เป็นเสาร์วันจันทร์ที่อากาศหนาวครับ เป็นหนาวหนาวเย็นเย็นๆครับ สิพามาว่าวจุฬาซิ่งเฮาครับ หลังจากที่ดันลมสลาตันเมื่อวานนะครับ บ่ลงเลยครับ ดันซอดแจ้งครับ สายแข็งของแถมตรงสี่ครับ ดันแบบบ่ลงครับ ผมปล่อยนี่โอ้ย แบบ มื้อวานวันอาทิตย์ลมแห้งนะครับ สายจวดก็คงสิรู้อยู่แล้ว ว่าวจุฬาเฮาดันได้เสยครับ บ่ลงครับ ถือว่าผ่านนะครับ สายแข็งมักจวดมันต้องจั่งซี้ครับ สายแข็งมันต้องดันแบบบ่ลงครับ ถ้าลงแสดงว่าบ่แม่นสายแข็ง สนูก็ลั่นเป็นลั่นครับอุ้ย ครับก่อนอื่นมึงบรรยากาศรอบๆครับ ช่วงเสาร์นะครับ เสาร์วันจันทร์ ลมก็มีครับลมวีวีอยู่ปลายไผ่ครับ ตะเว็นกำลังแง่ขอบฟ้าขึ้นครับ แสงแดดสีทองผ่องอำไพ นะครับ ผลเฮือนเฮาอยู่พุ่น เดี๋ยวให้แม่บ้านเป็นคน ถ่ายให้ครับ อากาศดีครับ เป็นเย็นๆแต่ว่าแบบว่าบ่ได้จัดนะครับ นะครับเฮาสิไปกู้ อู้นว่าวเฮาสนูต้องบอกว่าลั่นเป็นลั่นครับ ตอนนี้ก็ยังลั่นอยู่เลยครับนี่สนูบ่ขาดครับ จุฬาซิ่งเปิดช่องเฮาสอดแจ้งคืนแรกครับคืนแรกแหกมัน มื้อวานนี่ลงเที่ยเดียวตอนที่ผมเอาลงปรับเอียงนะครับ หลังจากผมปล่อยมันเอียงแม่นบ่ครับเอียงน้อยนึงแต่ผมปรับเอียงแล้วก็บ่ลงอีกเลยครับ ดันลมนรกเติดเป็นเติดแล้วก็สนูก็บ่ขาดครับ ผมเอาขี้ผึ้ง ถูสายนะครับ ได้ผลครับ ได้ผลดีเลย ผมสิไปกู้ครับเพิ่งบ่รู้ว่าสิดึงลงได้บ่ครับ โจแพงนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมปล่อยเป็นเชือกสามมิลธรรมดาเลยครับ แต่ว่าผมเอาลงปรับเอียงมันปล่อยเป็นเชือกสายพานเพราะว่าลมแห้งยานมันขาดนะครับ ดึงจนมือใหม่ครับเมื่อวานนี้เอ้ย จูบผักจูบเนี่ย เป็นไห้ ผมปรับเอียงแล้วเรียบร้อยครับ ช่วงแรกเราไปเบิ่งกัน ว่าสิเอาว่าวตัวใดคือสิได้ปล่อยบ่ จั่งใดเราก็ต้องไปรอเบิ่งกันตอนแลงแต่ว่าตอนนี้เราไปกู้ว่าวก่อนครับ แต่ว่าสิเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ถ้าลงคลิปดูก็ต้องขออภัยเพราะว่ามัน มันฤดูกาลของมันนะครับ คันถ่ายแล้วบ่ลงก็จักสิ ถ่ายเฮ็ดหยังนะครับ เรามากู้ สอดแจ้งจางปางครับ ประมาณหกโมงครึ่งครับนี่ เบิ่งนาฬิกามาว่าหัน สายแข็งของแท้ครับ สายแข็งมักจวด อึ๊บ สนูก็เติดเป็นเติดครับ โอ้ย มาแรงคันแม่นปล่อยคือสิบ่กล้าใส่สนูครับ ดังแฮงอีหลีครับ ดังแบบ โอ้ย บ่ลงพร้อมนะครับ ผม ก่อนผมสิปล่อยคิดว่าลมมันแฮงอะ บาง บางทีมันอาจจะหมุนลงนะครับ ผมก็เลยปล่อยมันเลย แต่บ่ลงครับ พออยากให้ลงบ่ลง สนูก็บ่ขาดครับ ดังแฮงครับ นี่ครับ ผมปล่อยใส่เชือกตัวนี้ตอนแรก บัดนี้เอาลง เปลี่ยนเป็นเชือกสายพานครับ เพราะว่าย้านขาดครับ สิดึงลงได้บ่ ว่าวจูบแฮงขนาดนะครับ จูบเป็นหายครับ เบิ่งสิดึงลงได้บ่ ผมปรับเอียง แบบ นี่เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เอาว่าวลงแล้ว เดี๋ยวผมสิบอกวิธีการปรับเอียงครับ เดี๋ยวสิให้แม่บ้านถ่ายให้ เสียงอาจจะเงียบหน่อยเด้อครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมสิลองให้ฟังเสียงสนูครับ ว่ามันสิเข้าบ่ สนูลั่นเป็นลั่นครับ ตอนนี้ก็ยังลั่นอยู่ครับ สอดแจ้งคืนแรก เดี๋ยวสิให้แม่บ้านถ่ายให้ครับ ถ่ายตอนมันร่อนเนาะ จับบ่ได้ โอ้ย ว่าสิโดดแล้ว ครับผม ลงพื้นอย่างปลอดภัยครับ ลงแบบนิ่มนวล เจิดลงเลยครับ ไม้สนูเฮากะยังเหมือนเดิมครับ ไม้สนูยังอยู่ดีมีสุขครับ บ่ฟูครับ แม้ว่าสิเป็นลมนรกนะครับ ไหมยังอยู่ แต่ว่าใบสนูบ่อยู่ครับ ตำปีกครับ แน่นอนเลยนี่ ตำปีกครับ แต่ว่าก็ลั่นเบิดคืนครับ นี่ครับวิธีการปรับเอียงของผมในกรณีว่าว่าวเอียงบ่แฮงนะครับ แบบบ่ได้ผูกเป็นเคราสามเหลี่ยมนะครับ ผูกจั่งซี้ครับ คันมันเอียงทางใดให้ผูกเคราให้ชิดอกกลางทางนั้นครับ เมื่อวานเนี่ยปล่อยว่าวมันเอียงไปทางพุ้นเด้อครับ แม่นบ่ครับ ผมผมผูกเคราให้มันชิดอกกลางฝั่งทางนี้ครับ เห็นบ่ครับ ผูกจั่งซี้ครับ แต่ว่าให้มันให้มันไปชิดอกกลางฝั่งทางซ้ายครับ คันมันเอียงทางขวา ผูกเคราให้มันชิดอกกลางทางขวาครับ ในกรณีว่าวเอียงบ่แฮง ถ้าผูกเป็นเคราธรรมดาว่าวมันจะขึ้นง่ายกว่านะครับ มันต่างกันอยู่ครับ ผูกเป็นเข้าสามเหลี่ยมได้บ่ได้ครับ แต่ว่ามันสิเฮ็ดให้ปีกว่าวแข็งขึ้นนะครับ อันนี้บ่ได้ เว้าเล่นนะครับ มันต่างกันครับ ถ้าผูกเป็นเข้าธรรมดาว่าต่อให้ว่าวปีกแข็งมันก็จะขึ้นง่ายกว่ากันครับ นี่ครับ เอียงทางใดให้ผูกชิดอกกลางทางนั้นครับ นี่มันเอียงพุ่น ผมเห็นบ่ครับ สังเกตเบิ่งเชือกครับ มันมันก็ไปชิดทางนี้เห็นบ่ ข้างหน้ามันก็จะเป็นจังซี่ครับ เห็นบ่ครับ ปกตินี่นี่คือเจาะหูตรงกลางมันครับ มันเอียงทางพุ่น เชือกมันมันก็จะมาชิดอกกลางฝั่งทางนี้ เอียงทางนี้ให้มันชิดอกกลางฝั่งทางนี้ครับ นี่ครับเข้าใจง่ายๆ วิธีปรับเอียงในกรณีที่ว่าวเอียงบ่แห้งนะครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อย โอเคครับผม คลิปนี้ก็พอสมควรนะคงสิจบเพียงเท่านี้แล้วครับ มากู้ว่าวไว้ตอนเช้าสิฟ้าวเร่งงานครับ อาทิตย์หน้า โอ้ยอาทิตย์นี้คงสิเบิดอาทิตย์คงก็คงสิได้จวดกันยาวๆครับ มื้อนี้ที่จริงก็มีลมอยู่ครับ แต่ว่าผมมากู้ไว้บัดเทื่อมันลอยลงอะนะเดี๋ยวมันสิ พาดงัวควายของของเพิ่นนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงสิจบเพียงเท่านี้แหละครับ โอกาสหน้ามาพบพ้อกันใหม่มื้อแลงสิปล่อยไว้ตัวเบาตัวใดมาเบิ่งกันครับ โอเคครับ สวัสดีครับ